สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม อู่สุพจน์ออโต้สวิต0929712788 นะครับ กับ งานวันนี้ทาง ด้านงานเกี่ยวกับเรื่องระบบกลไก <laughs> วันนี้ไม่มีงานไฟฟ้านะครับ ทำกลไกเพลาลอยอีกแล้วครับท่าน คันนี้ก็เพลาลอยอันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รีโว นะครับ รีโว คานนี่อันเพลาอันนี้น่าจะอันที่3แล้วมั้ง น็อตเล็กจานใหญ่เพลา L แล้วก็มาเป็นน็อตใหญ่จานเล็ก แล้วตอนนี้ก็จะมาเป็น ย่นคานนะครับ ย่นคานใช้ จานเบรกของ D-Max นะครับ แล้วก็ต่อสลิงสุดจัด นี่ นะครับงานมาตรฐาน <laughs> งานมาตรฐานประกับล็อกแม่งเลยแล้วเวลาหมุนล้อก็ดังแก๊ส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 อยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดออกนะ ต้องตัดออก เพราะว่าหมุนมันติดดุมนะมันติดดุมมันหมุน ตะบัดตะเอสะบัดเอาหัวน็อตอยู่ข้างในแกลดแกลดแก๊ส คันนี้นะครับแต่แรกมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เนี่ย มันโดนถนนนะเวลายางแตก คันนี้เนี่ยยางแตกยางระเบิดเป็นเรื่องปกติชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้ แตกทีก็ต้มทีก็ เฟี้ยสบายคันนี้ไปย่นหมอบมาแล้ว นะครับคันนี้หมอบมาเรียบร้อย นี่ครับสายย่อ นี่ เห็นไหม ย่อมาแล้วครับย่อมาไม่พอครับย่นเพลาด้วยนะครับย่นเพลา ทำกระทะ ให้มันมุดเข้าไปข้างในนี่ให้มันมุดเข้าไปในนี้ โอ้เจ้าของรถนี่ใจไม่รักนี่มันทำกันไม่ได้เลย รถจะผิด <laughs> รถจะเสียขายต่อไม่ได้ไม่สนใจ <laughs> อยากหมอบอยากย่อผมอยากย่อพี่มันยังไม่สุดผมเอาอีกหน่อยหนึ่งนี่จัดไปครับแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบของคน มันก็ยังไม่ล้าวไม่อะไรนะก็แบกมาหลายเที่ยวแล้วนะครับยังไม่ล้าวเพราะว่าเขาดามบนด้วยนะครับดามข้างบนด้วยนะแต่ทีนี้พอไปย่นเพลาใช่ไหม เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาเราตกหลุมแรงๆกระแทกแรงๆตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตัวนี้สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวต้องเจียออกสักหน่อยนะ เจียออกสักหน่อยล้างให้มันบางสักนิดนึงตรงนี้ที่มันโดนอ่ะโดนอะไรรู้ไหมเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวพาไปดู มาอยู่ด้านในครับกับโชค มิยาโมโตะ มิยาโมโตะ นี่ครับที่มันโดนนะครับมันโดนนี่นะ <laughs> เวลารถตกหลุมแรงๆนะครับวันนั้นมาตกหลุมแรงนะตกหลุมแรงนี่ข้างนี้เลยนะครับ สับขาดเลยนะเนี่ยมันสับนี่สับแป๊บนี่ขาดเลยนะครับ นี่สับแป๊บเนี้ยขาดเลยนะ พอมันขาดปุ๊บเบรกรั่วนะครับนี่ตัวนี้ก็นี่สีละ คือว่าถ้าเว้าเนี่ย มันก็คือ มันก็เรื่องปกตินะครับแต่ทีเนี้ย เขาย่นเพลาด้วยไง เพราะว่าคำนวณ กระทะล้อผิดไปหน่อยนะครับมันล้น เจ้าของคำนวณกระทะล้อผิดไปหน่อย คำนวณความกว้างพลาดไปหน่อยนะฮะมันเลยล้น ก็ไปย่นเพลามานะครับนี่พอย่นมาเนี่ยมันจะเป็นเงี้ย ย่นนี่ก็หมายถึงให้มันสั้นให้มันแคบลงนะครับเพื่อจะใส่กระทะล้อไอ้ที่เขาทำมาแล้วนะฮะ เราก็บอกว่าเอ้า ทำไมไม่ไปทำกระทะล้อใหม่โอ้พี่ทำใหม่แล้วเพลามันล้นอ่ะหัวเพลามันล้นมันโผล่ หัวเพลาลอยเนี่ยนะครับหัวเพลาเนี่ยมันโผล่ ไม่สวยไม่สวย เอาเข้าข้างในดีกว่า คันนี้ถ้ายางแตกเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็สับขาดตลอดนะครับมันจะสับขาดตลอด ทีนี้นี่ ไปกระแทกมานะครับ อันนี้ตัวนี้12นิ้วนี่ใช้ไม่ได้นะ มันมีอยู่ในบ้านเรามาเสียบดูมันต้องใช้13นิ้วนะครับให้มันยาวออกมายังดีกว่านะ พอมันระเบิดทีนึงนะเวลายางระเบิดทีนึงนะครับ นี่มันจะมีสกีเนี่ยครับเขาเรียกสกีหรือเปล่านะครับเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้นะครับ รองรับอยู่นะครับ เพื่อลดภาระของสาแหรกนะครับ พอตัวนี้สึกพอตัวนี้แป๊บเดียวแหละนะครับจากหนานิ้วเนี่ย จากเหล็กหนานิ้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ100 เมตรเนี่ย ไม่ถึง100 เมตรด้วยซ้ำเผลอเตียนเลยนะครับ นี่เตียนยันน็อตเลยนะเข้าไปถึงน็อตเลยนะครับ ตัวนี้จะ save ช่วยได้เยอะนะครับสกี สมัยก่อนมันไม่มีเนาะแล้วก็เหล็ก แป้นยึดสแลบนี่ก็จะเป็นเหล็กหนานะครับของเดิมจะใช้ไม่ได้นะ standard โรงงานจะใช้ไม่ได้เลยมันเป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูปอันนี้จะเป็นเหล็กแผ่นหนา นะครับก็จะเป็น ระบบเพลาลอยทุกวันนี้ มีเพลา มีแหนบอีกแบบหนึ่งนะ แหนบอยู่บนนะครับ แหนบอยู่บนมาใหม่อีกแล้ว สักระยะหนึ่งนะครับ มาใหม่แล้วแหนบอยู่บนนะครับ แหนบอยู่บนแล้วก็ นั่งอยู่บนนี้เลยนี่นั่งอยู่นี่เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแหนบเดิมนะครับ เหมือนรถ10ล้ออ่ะเหมือนรถ10ล้อมีแหนบ2ชุดนะครับ แยกกันบนล่างบางทีก็มีทั้งข้างล่างแล้วก็มีข้างบนด้วยนะ แต่มีข้างบนนี่ก็ค่อนข้างจะคือเว้ามันจะไม่ได้เว้าซีอยู่แล้วแหละนะครับ งานพวกนี้นะครับ เวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งพอเรามา service พวก บริการทำงานเรื่อง จระบีลูกปืนล้อแล้วก็เบรกนะ ก็ต้องมาอัดนะครับ ขันสแลกหน่อยนะครับ บางทีเขาประกอบมารถใหม่ป้ายแดงเนี่ย เขาประกอบมาเนี่ย เราต้องมาอัดซ้ำนะเวลาเรามาใช้งานนะครับต้องมาอัดซ้ำ ตัวนี้จะแตกต่างกับการอัดของพวกรถ6ล้อดำนะ6ล้อดำเนี่ยแหนบมันนั่งบนใช่ไหม แหนบนั่งบนพอเวลาเราออกรถมาใหม่ๆ เราใส่ดินให้เยอะๆนะครับแล้วก็มุดลงไปเอาแป๊บนะครับประแจโหน อัดเข้าไปอีกนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะคลายตัวนะครับมันจะคลายตัวเวลาเราวิ่งมันจะดิ้นคลายตัวแล้วก็วิ่งเป๋นะ ส่วนกระบะนี่จะทำกลับกันนะ กระบะต้องอัดรถเปล่าๆนะครับ ไปอัดตอนหนักๆไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เพลามันอยู่บนแหนบนะครับ เพลานั่งบนแหนบมันจะมีการดึงยื้อนะครับเวลามีน้ำหนักเนี่ยตัวเนี้ยสแลกมันจะโดนดึงยืดนะครับ มันโดนดึงนะครับ แต่ถ้ารถเบาๆเนี่ยสแลกจะตายตัวนะครับ สแลกจะเป็นอิสระ ก็คือเกิดการหลวมได้นะ ก็เวลาเราใช้บรรทุกไปสักพักก็อัดเข้าไปใหม่นะครับ คันนี้ก็สกีนี่แผ่นนี้เปลี่ยนมันว่าเล่นเลยนะ เมื่อก่อนสั่งแผ่นไม่ได้ก็สั่งเหล็กมานะครับตัดแล้วก็เลาะอันเก่าออกแล้วก็เชื่อมใหม่นะ นี่ขนาดเหล็กหนาๆนะยังแอ่นเลยนะครับเนี่ยแอ่นเลยนะ เหล็กหนาๆนี้อันนี้ยังแอ่นนะเพราะว่ามันเคยกระแทกมานะเนี่ยนะ กระแทกมานะครับยางแตกไม่รู้กี่รอบแล้วนะรถคันนี้ เพลานี่เส้นที่3ที่4แล้ว3และ4แล้วมั้ง ก็ดูเขาดามนะครับโอ้โหแบบสุดจัดอะเนี่ย มันทุกปลานะ 4-5 ตันนะครับหนักหนักมากแต่วิ่ง คือประมาณว่าเขาวิ่งจนชินแล้วเมื่อก่อนนี่ผวาเลยนะ ยางระเบิดทีผวาทุกวันนี้ชินแล้วเพราะระเบิดหลายรอบ <laughs> ระเบิดหลายรอบนะอีกคันหนึ่งล้มไปแล้วนะอีกคันหนึ่งก็ล้มไปแล้วนะครับรีโวนะ ออกมาพร้อมกันเนี่ยคันนั้นล้มนะครับเอาตอนแรกคิดว่าจะเอาอยู่ทีนี้ช่วงลื่นน้ำด้วยนะครับเอาไม่อยู่นะ แต่ดีนะครับปลาก็ยังอยู่ในรถ เจ้าของเอารูปมาให้ดู แล้วว่าดี ดียังรอดกลับมาได้แล้ว ถ้าเป็นคนอื่นนี่รถแม่งล้มคว่ำเละเทะไปแล้ว นะครับเจ็บตัวด้วย รถแบบนี้นะครับแต่อีกคันนึงเนี่ยรถเดิมนะเพลาใหญ่น็อตใหญ่นะครับ คันนี้เวลาเราถอด จะถอดตัวนี้ออกคือมันมีปัญหาเรื่อง เนี่ยน็อตมันงออย่างเงี้ยนะครับ น็อตงอ แล้วก็ ปลายน็อตเนี่ยมันเยินอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยปลายน็อตมันเยินหมดแหละนะครับ จะทำยังไงออกล่ะนอกจากเนี้ยเราไม่ได้เป่าไฟนะ ก็คือไม่ได้เป่าไฟนะครับ นี่ครับใช้ไอ้นี่ตัดเลยนะ นี่ครับตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่ นี่ครับ เลื่อยชักนะครับเลื่อยไฟฟ้าเป็นเลื่อยชักนะ คลืดเร็วมากแป๊บเดียวขาดนะครับ ใบเลื่อยนี่เป็น high speed เลยนะ ตัดแป๊บเดียวนะครับ จะตัดตรงนี้ก็ได้ถ้าข้างใน ถ้าสมมุติว่ามันเละเทะมากนะครับมันเละเทะมากเกินที่ว่าเราจะ ตัดตรงน็อตไม่ได้ละ ตัดกลางน็อตก็ได้นะ ตัดช่วงเนี่ยในเนื้อน็อตเนี่ยก็ได้นะครับ หรือว่าจะตัดตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยถ้าตรงนี้มีพื้นที่เหลือเนี่ยเราตัดได้ เพราะว่ามันมีให้พื้นที่ให้ใบเนี่ยมันเข้าได้นะครับ แล้วก็เครื่องอยู่ในมุมที่เราตัดได้นะครับเมื่อกี้ตัวนอกนี่มันจะมุมจำกัดนะ ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างนอกฝั่งนู้นนะครับ ตัดค่อนข้างจะ ต้องเกร็งมือหน่อยนะครับแต่แป๊บเดียวขาดเลยนะครับแป๊บเดียวขาด เนี่ยมันถูพื้นจนเย็นแล้ว คือน็อตมันยาวอ่ะน็อตมันยาวแต่อย่างน้อยมันดีเรื่องอะไรรู้ไหม มันยาว มันก็ยังดีกว่าเวลามันรูดมันก็ยังเหลือพวกเกลียวที่เหลืออีกเยอะนะครับ เวลามันจิกพื้น มันแป๊บเดียวแหละมันหายหมดแหละนะครับจิกพื้นเนี่ยเวลา เขาเรียกเวลายางแตกยางระเบิดนะครับแป๊บเดียวเนี่ยเตียนหมดแหละเนี่ยกินยันน็อตเนี่ยเหลือแบบไม่ถึงครึ่งไม่ต้อง เขาเรียกไม่ต้องเอาอะไรมาไขกันเลยนะครับ ไม่แก๊สตัดก็ ใช้ไอ้นี่ตัดนะครับ ก็คือเครื่องมือมันก็ต้องมีไว้นะส่วนมากเวลาทุกวันนี้ก็ ตัวปรับปีกนกข้างหน้านะครับปีกนกล่างพวก Vigo D-Max อ่ะถ้าขายไม่ออกก็ทุกวันนี้ผมก็ใช้ไอ้นี่ตัดแล้ว ไม่ได้ใช้แก๊สไม่ได้ใช้ไฟตัดแล้วนะครับใช้ตัวนี้ตัดแล้ว ตัดหั่นเข้าไปเลยนะครับดื้อๆเลยนะ หน้าหลังขาดแป๊บเดียวนะครับนี่ใบเดียวนี่ยังใช้ได้ตั้งนานนะครับใบเดียวเนี่ย ถือว่าโอเคนะ มากิต้านะครับมากิต้าแท้ ก็ ตัวหนึ่งก็หลายพันอยู่นะตัวนี้นะครับ นานๆจะได้ ออกมานั่นทีนึง กล่องนี้ขึ้นอยากย่ายเลยนะครับอยากย่ายขึ้น มันก็มีประโยชน์นะครับเราไม่ต้องไปใช้สมองอะไรมากมายไง พอมันมีเครื่องมือ รองรับอยู่นะครับมีตัวช่วยให้เลือก ชีวิตมันก็ง่ายๆกับการทำรถนะครับ นะฮะคือเครื่องมือเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับผมสิ้นเปลืองกับ การซื้อเครื่องมือพวกนี้เยอะมากนะครับ อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นตัวนี้ นะตัวนี้ไปแล้วนะ อีกหนึ่งตัวจะเป็นอะไรรู้ไหม ปกติขันน็อตล้อนะ เวลาขันน็อตล้อทำไปตั้งหลายรอบแล้วนะครับ เวลาขันน็อตล้อตัวนี้มันจะเป็นน็อตสี่เหลี่ยมใช่ไหมเขาเรียกน็อตใหญ่ น็อตเหมือนน็อต6ล้อน็อต6ล้อ10ล้อแต่ตัวนี้ขนาดมันจะเล็กกว่านะครับ เนี่ย เป็นน็อตแบบเนี้ย นะครับตัวนี้เบอร์17นะครับเป็นเกลียวซ้ายมันจะมีลักษณะเขียนว่า L นะครับ ปกติเราจะไขเข้าอย่างนี้ใช่ไหม แต่เนี้ย เกลียวซ้ายเนี่ยมันจะไขเข้าอย่างนี้ครับไขไปทางซ้ายนะครับ เวลาไขออกไขเข้าขวานะครับเวลาออกเวลาเราจะยิงออกก็คือยิงเหมือนเราไขเข้านะครับถ้ามีลักษณะเป็นตัวนี้ แต่เกลียว R เนี่ยเขาจะไม่เขียนนะเขาจะเขียนแค่ L อย่างเดียวนะ เกลียว R ก็คือขันเข้าปกตินะครับขันเข้าหมุนขวานะครับ อันนี้คือเกลียว L นะครับเกลียว L คือขันเข้าหมุนซ้าย L นี่คือleft นะครับ left ซ้าย right ขวา <laughs> มั่วซั่วกันไป ก็ ไปเดือดร้อนไปซื้อไอ้นี่มาอีก ปกติก็ใช้ตัวนี้ไข นี่ภาคสนามนะก็จะเป็นตัวนี้ ภาคสนามสวมเข้าไปด้ามสายปั๊บแป๊บโหน ทีนี้พอเราเอามาทำที่บ้านที่อู่ มันเสียเวลานะครับมันเสียเวลาในการขันน็อตล้อมากเลยกว่าจะได้ข้างหนึ่ง ก็เลยต้องเสียเงินจากเสียเวลาก็เลยต้องเสียเงินเพื่อประหยัดเวลา นี่ครับ เบอร์17นะครับ เบอร์17ตัวนี้ก็ เท่าไหร่วะ800มั้ง แล้วก็ ข้อลดขยาย จาก6หุนขยายเป็น1นิ้วนะครับเพราะว่ารูนี้มันเป็น1นิ้วนะ มันเป็นเอาไว้ใส่กับบล็อกลมที่ยิง10ล้อนะครับ1นิ้วหัว1นิ้ว ก็เลยต้องซื้อ6หุนแล้วขยายเป็น1นิ้วเพื่อ ประหยัดเวลานะครับ1,000 กว่าบาทนี่คู่นี้นะครับ เนี่ยมันดึงได้นะเป็นข้อต่อ อันนี้มันดึงได้เป็นข้อต่อ นะครับ ประมาณเขาลดให้เหลือ 1,450 บาทนะครับซื้อที่ร้านเครื่องมือข้างในจะเป็นรูสี่เหลี่ยมนะครับ พอเราใส่เข้าไปมันจะพอดีเลยนะครับมันจะบังคับตัวนี้ด้วยนะครับ มันจะมุดหายไปเลย อุ้ยโอ้โห มับ ไม่ นี่ครับ นี่มันจะมุดหายเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เอียงนะครับแต่ไอเนี้ยเวลา ไอแบบเนี้ยนะครับเวลาเราไขปุ๊บ มันแหย่เข้าไปได้แค่หัวนะครับ มันแหย่เข้าไปได้แค่หัว เนี่ยพอเราจะไขปุ๊บมันงัดครับมันล้มนะครับมันจะล้มเนี่ยมันจะล้มถ้าเกลียวถ้าเหลี่ยมตัวนี้ไม่ดีเนี่ยคืออันเนี้ยมันจะล้มนะ ต้องใช้2คนนะครับขัน2คนนะเพราะว่า ตัวเหล็กเนี่ยตัวน็อตเนี่ยมันจะมุดเข้าไปใน กระทะล้อนะครับมันจะลึก มันก็เลยต้องใช้เป็นเหล็กยาวนะครับก็มีขายก็ไม่กี่ร้อยนะตัวเนี้ย พร้อมด้ามนะครับด้ามตันเลยเป็นเหล็กตันนะครับ มันจะมาเป็นคู่เป็นเหล็กตันเสียบเข้ารูแล้วก็ใช้แป๊บโหนเอาแต่พวกนี้เขาใส่มาไม่ได้แน่นอะไรเลยนะเขาก็ไขมาไม่ได้แน่นเขาไขแค่ตึงๆมือนะ แต่เนี้ยมันประหยัดเวลานะมันประหยัดเวลาเพราะว่า เราทำรถเนี่ยเราต้อง save เรื่องเวลานะครับ มาถึงก็เสียบยิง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 เลยนะครับง่าย <laughs> มันง่ายครับโอ้โหนี่มานั่งขันเนี่ย บางทีถามเอ้ย มีบล็อกไขเปล่า ไม่มีพี่อยู่กับอีกคันหนึ่งอ้าวจบข่าวแล้วงั้นไปไม่วันนี้ไม่ได้ทำหรอก <laughs> วันนี้ไม่ได้ทำพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปซื้อบล็อกก่อนเดี๋ยวพี่ไปซื้อลูกบล็อกก่อน เนี่ยค่าแรงหลักร้อย มาได้อันเนี้ยหลักพันกว่าบาทนะครับ ค่าแรงก็หลักร้อย นะครับ แต่ได้อันนี้มาก็ เดี๋ยวมันก็ได้ทุนคืนนะครับเพราะว่าทำแต่รถบ้านนี้แหละบ้านนี้มีรถหลายคันอยู่ <laughs> นะ ยิงงี้เลยนะเบื่อแล้วเบื่อต้องมานั่งโหนแล้ว นะครับ พอเราจะอัดปอนแล้วก็ได้อยู่แต่พวกเนี้ยบล็อกลมใหญ่ก็อยู่แล้วนะ บล็อกลมใหญ่พอยิงแตะไปปุ๊บ พอยิงแตะไปตึกตึกตึกเนี่ยแล้วก็ขีดสีเอาไว้แล้วก็ยิงไปอีก90องศานะครับ โอเคแล้วแน่นแล้วเพราะว่าของเดิมเนี่ย ของเดิมเข้ามาเนี่ยยิงแบบ ยิงไม่ได้แรงเลยนะออกแล้วพุทพุทพุทออกแล้วเนี่ยแล้วก็พวกสแลกเนี่ย บล็อกไฟฟ้า ก็ยิงได้แล้วนะบล็อกไฟฟ้าตัวเล็กๆก็ยิงได้เฉยแล้วแสดงว่ามันยืดนะ มันยืดหรือว่าบางทีไปกระแทกแรงๆนะครับ กระแทกหลุมแรงๆอะไรเนี่ย สแลก ที่เพิ่งไปทำมาอะไรมาใหม่ๆเนี่ยยกชุดเนี่ย เราก็ต้องมาอัดซ้ำนะมาอัดซ้ำแล้วก็ดูสภาพว่ามันมีการยืดเยอะไหมครับตรงช่วงโค้งนะ ตรงช่วงโค้งของสาแหรกอะรู้สึกว่ามันจะเรียวๆอะไรพวกนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวสาแหรกให้ดูหน่อย นี่สาแหรกนะครับตัวนี้ไม่รู้นะเขาเรียกอะไร เรียกสาแหรกแล้วกันนะครับ ถ้ามันจะยืดนะนี่มันจะยืดอยู่แถวเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะยืดช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับ ปกติเราจะมองเนี่ยมันจะเสมอนะ เวลาอัดน็อตมากๆปุ๊บมันจะแฟบลงเลยนะครับ มันจะผอมลงทันทีเลย ตัวนี้มันจะยืดนะ แต่มันไม่ขาดนะครับ พอมันยืดมากๆนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีหน่อยนะเนี่ยมันจะมีหน่อยหนึ่งนี่ตรงเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ย นะมันจะมีหน่อยหนึ่งนะเนี่ยช่วงโค้งเนี่ยแหละ เพราะว่าตรงเนี้ยพอมันรัดโดนเพลาแล้วปุ๊บมันจะมายืดอยู่คอดอยู่แถวๆเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันโดนกดคอดเลยนะ เนี่ยอันนี้เป็นของเดิมนะ แล้วพอเวลาเราเอาน็อตขันนะครับ เอาประแจมาขันปุ๊บมันจะอัดเข้าได้อีกนะครับ พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งเราก็เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนอันใหม่4ตัวนี่ ไม่กี่บาทหรอกครับไม่กี่ร้อยหรอกนะ ถึง500หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือว่าชุดหนึ่งข้างหนึ่ง200-300นะครับ หรือว่า600กว่าบาทผมก็จำไม่ได้แล้ว สั่งไปแล้ว ถ่ายคลิปนี้ยังไม่มาส่งเลย <laughs> นะครับเนี่ยนั่งรอสแลกเดี๋ยวจะประกอบเพลาข้างนี้เข้าไป จะระบีศาสตร์นะครับเพราะว่า น็อตตั้งลูกปืนเนี่ยคลายนะครับก็คือ ตอนเขาประกอบมาอะไรมาก็แน่นในระดับหนึ่งพอเราเอามาวิ่งงานนะครับ เราก็ต้องมาเช็คใหม่นะต้องมาเช็คนะครับปรับตั้งลูกปืนล้อใหม่นะครับ ถ้ามันหลวมปุ๊บทีเนี้ยจระบีมันจะรั่วข้างในนะ แต่คันนี้ เป็นคันที่ เปลี่ยนเพลากี่อันกี่อันก็เดี๋ยวก็จระบีสาดเดี๋ยวก็จระบีสาดนะครับ จระบีเพลาเนี่ยสาดออกตรงเนี้ย นะครับถ้าเป็นฝักเบรก L นะครับฝักเบรก L เดิมเนี่ยมันจะสาดเข้าไปข้างในด้วยนะ แต่คันเนี้ย ตัวซีลนี่ยังอยู่แค่ด้านนอกของผ้าเบรก ของ D-Max นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นจานเบรกกระทะเบรกของ D-Max นะครับแต่รถ Revo นะครับเขามีหน้าแปลนขายเขามีหน้าแปลนขายนะเป็นชุดแปลงนะครับ ขายแล้วก็ต่อตัวนี้เอานี่นะ ก็ มันก็จะสาดอยู่แค่แถวๆนี้เราก็ล้างนะครับ ใช้แฟบ ใช้เบนซินเสร็จแล้วก็ใช้แฟบนะครับผสมล้าง อันนี้ยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวล้างอีกรอบนึงนะเพราะว่าเมื่อวานทำก็ตอนมืดแล้วครับแล้วก็ตอนเช้ามาดูอีกทีนึง เดี๋ยวล้างอีกรอบนะระหว่างรอสแลกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอารถไป บรรทุกของนะครับเมื่อวานจะทำแล้วทำไม่ทันนะ กว่าจะมาจอดก็จะเย็นแล้วแหละนะ ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะงานก็มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายนะครับทำได้เท่าที่ทำได้นะครับ ทั้งระบบกลไกทั้งไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าตัวไหน มีเวลานะครับแก้ปัญหาไม่ได้ถ้ามีเวลาให้ผมหน่อยก็แก้ปัญหาจบนะ แต่ต้องใช้เวลาในการตรวจเช็คนะครับถึงจะรู้ว่าเป็นอะไรฮะระบบไฟฟ้านะครับ ของรถยนต์นะครับ ห่อหมกปลาช่อนใบยอมาเลยครับขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมนะฮะสวัสดีครับ